โหเก่งคะ่ะเอาอีกไหมคะเลือกด้วยหนูเ,ออเลือกอันไหนดีคะอ,อันไหนดีคะอันนั้นมันผูกอยู่อหรอ,อก ี่ไงโอ้โห,โหเก่งมากเก่งมาก <Yeah. S 1> อันนี้รอยเชือกของพี่ต้นตาลใช่ไหม Come on, เราทำได้แล้วนะคะเตรยอันเยอันว้